ความรักที่ช่วยเปิดคุณสู่ความสร้างสรรค์และการหยั่งรู้ บทความจากเพจโค้ชพราว โค้ชจูนปลดล็อกจิตชีวิตใหม่ ความรักที่สามารถเปิดคุณไปสู่ความสร้างสรรค์และการหยั่งรู้ Ep หนึ่ง เมื่อการหยั่งรู้ของคุณได้พัฒนาขึ้นอย่างเต็มที่ คุณจะได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่ขับเคลื่อนคุณให้ผ่าทะลุภาพลวงตาและความกลัวทั้งหมด และทำให้คุณใช้ชีวิตในวิถีทางที่สูงกว่าได้นั้น คือความรัก ความรักจะเยียวยาแผลเก่าต่างๆที่คุณมี และมันจะทำให้วิสัยทัศน์ของคุณกระจ่างชัด เพื่อช่วยคุณปรับเข้าหาสิ่งที่เป็นจริง เป็นของแท้ในตัวคนอื่น และในตัวคุณเองด้วย ความรักจะกระตุ้นญาณหยั่งรู้ของคุณออกมาได้ดีที่สุด เมื่อคุณทำสิ่งต่างๆออกมาจากความรัก เท่ากับคุณได้ปลุกตัวตนที่สูงกว่าของคุณขึ้นมา และแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณออกมาให้โลกได้รับรู้ ความรักยอมให้คุณได้รู้สึก ได้ยิน และเข้าใจในโลกแห่งจิตวิญญาณเบื้องบน ที่ซ่อนเร้นไว้ได้อย่างงดงาม มีสไตล์และง่ายดาย การแสดงออกพื้นฐานความรักสี่อย่างต่อศูนย์กลางหัวใจของคุณ แต่มีเพียงการแสดงออกเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ที่สามารถเปิดคุณไปสู่การทำหน้าที่ได้อย่างเต็มเปี่ยม ในวิถีทางของมนุษย์ที่สร้างสรรค์และหยั่งรู้ หนึ่ง การแสดงออกอย่างแรก คือเมื่อตอนที่คุณรักคนอื่นอย่างอิสระเสรี แต่ในตอนที่จะรับความรักกลับนั้น คุณกลับขวางกั้นมันและไม่เปิดรับมันเข้ามา การแสดงออกมาเช่นนี้เรียกว่า โหมดการหายใจออกอย่างเดียวจนเรื้อรัง การที่บุคคลต้องติดอยู่ในโหมดนี้ก็เพราะพวกเขาได้รับการสอนมาว่า การให้ความรักเป็นสิ่งที่สูงส่งกว่าการรับมัน ซึ่งอันที่จริงแล้ว สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ก่อความเสียหายกับจิตวิญญาณของคนคนนั้น การแสดงออกความรักออกมาเพียงแค่ด้านเดียว จะทำให้คุณเหนื่อยล้าในทางร่างกาย และรวนไปหมดในเชิงจิต เมื่อปราศจากความรักที่มากเพียงพอ ศูนย์กลางที่สูงกว่าทางการรับรู้ของคุณจะไม่สามารถเปิดออก และไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเหมาะสมได้เลย คุณให้ความรักต่อคนอื่นอย่างง่ายดาย ในขณะที่เมินเฉยต่อหัวใจของคุณเอง การรับความรักจากคนอื่นได้โดยปราศจากความรู้สึกผิดหรือการต่อต้านนั้น เป็นพื้นฐานต่อการใช้ชีวิตทางจิตวิญญาณได้อย่างสมดุล สอง การแสดงออกในแบบที่สองของหัวใจ คือตอนที่คุณยอมรับความรักอย่างอิสระเสรีจากคนอื่น แต่คุณรู้สึกหวงความรักของคุณ และไม่ยอมมอบมันกลับไปให้คนอื่น การฉุดรั้งความรักไว้คือรูปแบบที่ร้ายแรงของการข่มเหงจิตวิญญาณ ดวงวิญญาณเล็กๆภายในของเราจำเป็นต้องได้รับความรัก เช่นเดียวกับร่างกายของเราจำเป็นต้องได้รับออกซิเจนนั่นเอง และการที่เรากักเก็บความรักเอาไว้ ก็เทียบเท่ากับการหายใจไม่ออกในเชิงจิตวิญญาณ เมื่อเราไม่ให้ความรักกับคนอื่น เราทำให้จิตวิญญาณของเราหายใจไม่ออก จะก่อให้เกิดความเสียหายในระดับจิตวิญญาณอย่างแท้จริง การกักความรักเอาไว้ไม่ปันให้ใครเช่นนี้ จะก่อให้เกิดผลลัพธ์เป็นความกดดัน ตึงเครียด และอาการปวดร้าวหัวใจ ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายทางร่างกายขึ้น ก็เหมือนการกีดกันไม่ให้พืชพันธุ์ต่างๆ ได้สัมผัสกับน้ำนั่นแหละ มันเป็นความตายทางจิตวิญญาณภายในตัวเรา เมื่อใดที่เราตัดการเชื่อมโยงออกจากหัวใจของเรา หมกมุ่นครุ่นคิดอยู่แต่ในหัวสมองของเรา เมื่อนั้นความสามารถของเราที่จะรู้สึก และตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ ก็จะลดหายไปอย่างมากมาย การใช้ชีวิตในวิถีทางที่สูงกว่าคือ การตระหนักรู้ว่าความรักเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลก และมันไม่ควรจะถูกกักเอาไว้อยู่อย่างนั้น ด้วยรักจากหัวใจ โค้ชพราว โค้ชจูนปลดล็อกจิตชีวิตใหม่ อ่านโดย พี่ปิ๋ว ธิราภรณ์ สำหรับ อี พี หนึ่ง จบลงแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟัง พบกันใหม่ใน อี พี สอง ค่ะ